เอาเลยครับก็ต้องสวัสดีพี่ชายทุกคนด้วยในจ้าวันนี้ก็ผมได้ทำผลตื่นเสร็จแล้วนั่นเองเป็นทางตื่นทางด้านของโมจินั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับเมื่อวานที่ stream แล้วมีน้องๆเอาผลมาให้แล้วก็คนที่ให้ผมตีมังกร100ตัวฟรีๆนะครับขอบคุณมากเลยเราก็เลยได้โมจิตื่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมส่วนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำรีวิวให้ดูนะว่ากิลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนั่นเองประมาณนั้นแล้วก็ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่บ้างโดยที่เราจะวัดจากการที่เราใส่ของแต่งบวก damage กับไม่ใส่ของแต่งถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมแล้วไปดูคลิปกันได้เลยนะครับผมคือช่องกูไม่มีโฆษณาอะไรทั้งสิ้นแหละเพราะว่ามันแบบมันไม่มีใครดูเลยครับใครสนใจก็เป็นสปอนเซอร์ให้เราได้นะครับผม โอเคเรามาดูที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวแบบไม่ใส่ของแต่งก่อนนั่นเอง skill E เอ้ย skill Z นะครับหรือว่า skill แรกเนี่ยจะเป็นกำปั้นเด้งนั่นเองนี่อันที่ผมใส่ฮาคิเลยเรียบร้อยนะต่อยเข้าไปปึ๊บ เด้งทางแบงค์บนแล้วลงมาข้างล่าง damage อยู่ที่ 7,322 ถือว่าแรงนะอันนี้ยังไม่ใส่ของแต่งเฮ้ยต่อไป skill ที่2นะครับเป็น skill ขีปนาวุธแป้งโดนั่นเองก็กดค้างได้นะเป็นหมัดต่อยไป ประมาณ5ทีนะครับ damage อยู่ที่ 15,000 เลยนะโคตรแรงอ่ะต่อไปนะครับ skill C เป็น skill ที่ชื่อว่ากับดักเหนียว นี่นะครับก็เป็นตัวอะไรกระโดดขึ้นมานะครับ damage อยู่ที่ 2,500 เนาะต่อมาเนี่ยก็คือ skill V หรือว่าหมัดเหนียวจู่โจมนั่นเองหมัดนี้เนี่ยเป็นหมัดที่ต่อยอย่างนี้เราสามารถลากได้ด้วยนั่นเองนะครับลากไปทั่วแล้วก็จังหวะสุดท้ายจะมีหมัดตรงขึ้นมา damage อยู่ที่ 13,000 นั่นเองนะครับผมแล้วต่อไปก็คือ skill B นั่นเองครับโมจิอารวาส skill นี้เนี่ยมันสามารถรวบรวมได้นะครับแบบคนที่อยู่ในระยะรอบๆจะรวบได้นั่นเองกลิ้งไปปุ๊บ มีระยะในการกลิ้งนะครับ จังหวะที่มันเหวี่ยงเนี่ยมันจะรวบมอนที่อยู่ข้างๆมาหมดเลย มันก็ทุบลงพื้นได้มีที่ 11,000 นั่นเองนะครับไปเป็น skill สุดท้ายสำหรับ skill E skill E ก็จะเป็นโดนัทหนามกลิ้งนะครับ skill นี้บางทีมันจะมี bug อยู่นะ กลิ้งก็สามารถทำ damage ได้แล้วก็สามารถกลิ้งบนน้ำแล้วก็ไต่กำแพงได้หมดทุกอย่าง แต่ว่าโดนขัดได้เหมือนกันนะครับผมโอเคส่วนต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองใส่ของแต่งที่บวก damage เปอร์เซ็นต์ก็คือหน้ากากตัวนี้นะครับมันบวกพลังโจมตีด้วยผลปีศาจ 10% เลยนั่นเองนะครับเราลองใส่กันดูว่า damage จะล้นขนาดไหนนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill แรกเหมือนเดิมนั่นเองกำปั้นเด้งนี่ครับ ไหนเด้งจริงเปล่าปึ๊บ โป้ง damage อยู่ที่ 8,000 เลยนั่นเองนี่ครับถือว่าเพิ่มมากกว่าเดิมเยอะพอสมควรต่อมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของ skill X นั่นเองของแต่งนะครับหมัดต่อยตึ้ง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  damage อยู่ที่16,000ต่อไปก็ skill C กับดักเหนียวปาไป มัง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  อยู่ที่ 3,000 เลยนั่นเอง skill V หมัดเหนียวจู่โจมนั่นเองนะครับผมต่อยเลย ที่ 14,000 เลยนั่นเองนะครับถือว่าเยอะมากๆไป skill B กิ้งไปป้าง 12,000นั่นเองนะครับประมาณนั้นส่วน skill E เนี่ยวัดไม่ได้นะวัดดูที่กิ้งโดนหรือเปล่าอุ้ยแต่มันเพิ่มจากเดิมก็คือกิ้งโดนรอบละพันเลยนะตอนแรกมันโดนรอบละ800หลักร้อยนะครับหลักร้อยกับหลักพันก็จบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับการรีวิวผลโมจิตื่นกับของแต่งที่บวก damage เปอร์เซ็นต์ผลเนี่ยกับการที่เราไม่ได้ใส่ของแต่งเลย damage เนี่ยมันแรงเพิ่มขึ้นขนาดไหนกันเชียวนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้รู้ว่าการใส่ของแต่งเนี่ยทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะ ก็อย่าลืมไปใส่กันนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ใจช่องผมด้วยนะครับ ลงไปกดแชร์กด sub ให้ผมได้ แล้วก็สามารถมาร่วมพูดคุยใน stream ของผมได้เลยนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม